สิ่งที่แยกแลนโดออกจาก Ferrari ผู้เชี่ยวชาญไลโค ด้วยความเหนือกว่าอย่างชัดเจนที่แลนโดแสดงให้เห็นทั้งในรอบ qualify และการซ้อมวิ่งระยะยาว ดูเหมือนว่าหนทางเดียวที่เขาจะไม่สามารถคว้าชัยชนะเม็กซิกันกรังด์ปรีซ์ไปได้อย่างง่ายดายก็คือ มีบางอย่างผิดพลาดในช่วงไม่กี่วินาทีแรกของการแข่งขัน แต่การออกสตาร์ทของแลนโดนั้นสมบูรณ์แบบ เขาสามารถป้องกันตำแหน่งผู้นำจากการโจมตีด้วย slipstream ของท่านเซอร์ได้อย่างชาญฉลาด โดยการผ่อนคันเร่งเร็วกว่าปกติเล็กน้อย ขณะที่ปิดลายด้านในก่อนถึงโค้งหนึ่ง การกระทำเพียงเล็กน้อยนี้ทำให้เขาสามารถควบคุมการแข่งขันได้อย่างสมบูรณ์ และคว้าชัยชนะไปครองด้วยระยะห่างถึงครึ่งนาที ความโกลาหลเกิดขึ้นด้านหลังเมื่อท่านเซอร์ซึ่งออกตัวได้ดีกว่าชาว เพื่อนร่วมทีมเนื่องจากได้สตาร์ทฝั่งที่การยึดเกาะดีกว่า พยายามจะขยับเข้าหาชาวหลังจากที่แลนโดผ่อนคันเร่ง แต่ท่านเซอร์ไม่ทันสังเกตว่าแม็กอยู่ด้านนอกของชาวทำให้ Ferrari ทั้งสองคันสัมผัสกันในขณะที่แม็กต้องปีนขอบเคิร์ฟคูดท้องรถเรดบูลและวิ่งออกไปยังพื้นที่ Escape Road ชาวเองก็เกือบจะชนเข้ากับแลนโดที่โค้ง 2 และต้องหักหลบออกไปยังพื้นหญ้าเช่นกัน หลังความวุ่นวายนักขับที่หลุดออกไปได้คืนตำแหน่งตามลำดับเดิม โดยแม็กและชาวปล่อยให้แลนโดกลับขึ้นนำและแม็กก็ปล่อยให้ท่านเซอร์แซงกลับไป แต่ชาวกลับไม่ยอมคืนตำแหน่งที่ 2 ให้ท่านเซอร์ ซึ่งบางทีอาจจะนึกถึงว่าท่านเซอร์ไม่ได้คืนตำแหน่งให้เขาตามที่ตกลงกันไว้ที่บากู สิ่งนี้ค่อนข้างจะรบกวนจิตใจของท่านเซอร์ในอีกไม่กี่รอบถัดมา ในขณะที่เขาวิทยุหาทีมซ้ำๆเพื่อถามว่าเกิดอะไรขึ้นกับสถานการณ์นี้ สถานการณ์ยิ่งแย่ลงไปสำหรับท่านเซอร์เมื่อทีมสั่งให้เขาเพิ่มการยกคันเร่งแล้วปล่อยไหล Lift and Go และมีชื่อย่อสั้นๆว่า LICO ขึ้นอีก 100 เมตร ซึ่งเป็นกลยุทธ์บังคับของ Ferrari เพื่อป้องกันไม่ให้แผ่นไม้ใต้ท้องรถสึกหรอมากเกินไป เมื่อเรดบูลได้ยินคำสั่งนี้ผ่านวิทยุ พวกเขาก็แจ้งให้แม็กทราบทันที แม็กใช้โอกาสนี้โจมตีท่านเซอร์ด้วยการเบรกอย่างดุดันและช้ามากในรอบที่ 6 แม้จะมีการปะทะกันเล็กน้อย และแม็กต้องวิ่งออกนอก track แต่เขาก็กลับมานำหน้าได้ ท่านเซอร์พยายามเอาคืนที่โค้ง 4 แต่กลับล้อล็อกบนพื้นผิวที่ไร้การยึดเกาะ และต้องวิ่งออกไปยังพื้นที่ Escape Road อีกครั้ง ที่สำคัญคือเขาไม่ได้กลับเข้าสู่สนามตามเส้นทางที่กำหนด และตัดสินใจไม่คืนตำแหน่งให้กับแม็ก ซึ่งเสียตำแหน่งให้กับโอลิแบร์แมนไปแล้ว การกระทำนี้ส่งผลให้ท่านเซอร์ได้รับโทษปรับเวลา 10 วินาที ซึ่งจะต้องรับโทษในตอนเข้า pit ทำให้เขาเสียไป 5 ตำแหน่งในกลุ่มที่เกาะกันแน่น ทำลายโอกาสในการลุ้นโพเดียมของเขาไปโดยสิ้นเชิง ในขณะเดียวกันแลนโดที่นำอยู่ก็ค่อยๆทิ้งห่างชาวที่กำลังใช้เทคนิคไลโคอยู่ถึง 0.5 วินาทีต่อรอบ ในการแถลงข่าวรอบ qualify เมื่อวันก่อน หลังจากล้อเล่นพิจารณาว่าเขาจะเอาชนะ Ferrari ด้วยระยะห่างเท่าไหร่ แลนโดก็ถูกถามเกี่ยวกับเรื่องการยกคันเร่งแล้วปล่อยไหล แลนโดพูดว่า ถามพวกนี้สิ แลนโดยิ้ม พร้อมชี้ไปที่นักขับ Ferrari ทั้งคู่ พวกเขาคือผู้เชี่ยวชาญเรื่องนั้น การปีนขอบทางของแม็กในช่วงออกสตาร์ทได้ทิ้งฝุ่นสีขาวไว้ด้านนอก ซึ่งส่งผลให้คิมมี่และออสการ์ไถลออกนอกแทร็กในขณะที่พวกเขาพยายามจะเลี้ยวเข้าโค้ง เปิดโอกาสให้ยูกิแทรกขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 8 และขัดขวางความคืบหน้าของออสการ์ ผลงานของโอลี่แบร์แมนในรถฮาร์ดนั้นยอดเยี่ยมมาก เขาขยับจากกริดที่ 9 ขึ้นมาอยู่ที่ 6 ตั้งแต่โค้งแรก และฉวยโอกาสจากจังหวะชุลมุนของจอร์จและแม็กที่โค้ง 5 ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ 4 อย่างยอดเยี่ยม เขามีทั้งความเร็วและความนิ่งพอที่จะเกาะกลุ่มหน้าได้ และค่อยๆทิ้งห่างแม็กที่ใช้ยางมีเดียม กลยุทธ์ยางกลายเป็นปัจจัยสำคัญ ยิ่งยืดอายุยางซอฟต์ได้นานเท่าไหร่ก็ยิ่งดี เพราะยางมีเดียมนั้นช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัด แม็กซึ่งสตาร์ทด้วยยางมีเดียมต่างจากกลุ่มนำ ต้องเจอกับ stint แรกที่ยากลำบาก แต่ก็จำเป็นต้องวิ่งให้นานเพื่อไม่ให้ stint ที่ 2 บนยางซอฟต์ยาวเกินไป แลนโดจัดการยางซอฟต์ได้อย่างน่าทึ่ง ยืดอายุไปได้ถึง 35 รอบ นานกว่าชาล 4 รอบ สิ่งนี้ทำให้เรดบูลมั่นใจที่จะให้แม็กเข้าพิทในรอบที่ 37 เพื่อเปลี่ยนเป็นยางซอฟต์สำหรับ 34 รอบที่เหลือ ทันใดนั้นรถเรดบูลก็มีสมดุลที่ดีขึ้น และแม็กก็เริ่มไล่ล่ากลุ่มข้างหน้าอย่างรวดเร็ว แซงท่านเซอร์ได้ไม่ยาก ในช่วงท้ายการแข่งขันเกิดการแบ่งกลยุทธ์ขึ้นเมื่อแมคลาเรนพยายามหาทางให้ออสการ์ได้วิ่งในอากาศที่ปลอดโปร่ง ด้วยการนำเขาเข้าพิทครั้งที่ 2 ในรอบ 47 เพื่อเปลี่ยนยางซอฟต์ชุดใหม่ เมอร์ซิเดสและฮาร์ทจำเป็นต้องป้องกันกลยุทธ์นี้ด้วยการเรียกคิมมี่ จอร์จและแบร์แมนเข้าพิทตามลำดับ แม้การพิทของเมอร์ซิเดสจะช้า แต่ความวุ่นวายนี้กลับเปิดทางให้แม็กแซงผ่านไปโดยไม่ต้องสู้ ด้วยสนามที่โล่งและความได้เปรียบด้านอายุยาง เขาก็เริ่มไล่จี้ชาลอย่างรวดเร็ว ช่วงสุดท้ายจึงเป็นการไล่ล่าระหว่างแม็กกับชาลเพื่อชิงอันดับ 2 และออสการ์กับแบร์แมนเพื่อชิงอันดับ 4 แต่แล้วคาร์ลอสก็ต้องจอดรถข้างทางทำให้เกิด Virtual Safety Car เกือบตลอด 2 รอบสุดท้าย ซึ่งดับความหวังในการต่อสู้เหล่านั้นลง และอาจส่งผลต่อคะแนนสะสมในการลุ้นแชมป์ด้วย สำหรับแลนโด VSC นั้นเป็นเพียงการปิดฉากสุดสัปดาห์ที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งเขาสามารถเปลี่ยนความเหนือกว่าให้เป็นชัยชนะ และก้าวขึ้นเป็นผู้นำคนใหม่ในตารางแชมป์โลกประเภทนักขับได้สำเร็จ